มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เผยรายชื่อ สี่สิบหก จังหวัด เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม จากสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะคะ ทำให้ยอดผู้ติดเพิ่มมากขึ้น และการกระจายไปยังหลายจังหวัด โดยจากการรวบรวมข้อมูลพบจังหวัดที่มีผู้ติดแล้ว สี่สิบสอง จังหวัดประกอบไปด้วย หนึ่ง สมุทรสาคร สอง กรุงเทพมหานคร สาม สมุทรปราการ สี่ สุพรรณบุรี ห้า สมุทรสงคราม หก สระบุรี เจ็ด นนทบุรี แปด ปทุมธานี เก้า นครราชสีมา สิบ กำแพงเพชร สิบเอ็ด ปราจีนบุรี สิบสอง พระนครศรีอยุธยา สิบสาม ประจวบคีรีขันธ์ สิบสี่ ภูเก็ต สิบห้า ขอนแก่น สิบหก กระบี่ สิบเจ็ด ชัยนาท สิบแปด เพชรบุรี สิบเก้า เพชรบูรณ์ ยี่สิบ อุตรดิตถ์ ยี่สิบเอ็ด ราชบุรี ยี่สิบสอง นครศรีธรรมราช ยี่สิบสาม ฉะเชิงเทรา ยี่สิบสี่ สุราษฎร์ธานี ยี่สิบห้า พิจิตร ยี่สิบหก ชัยภูมิ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดตาก ยี่สิบแปด อ่างทอง ยี่สิบเก้า นครสวรรค์ค่ะ สามสิบ อุดรธานี สามสิบเอ็ด สงขลา สามสิบสอง เลย สามสิบสาม ชลบุรี สามสิบสี่ อุบลราชธานี สามสิบห้า ตรัง สามสิบหก ระยอง สามสิบเจ็ด สตูล สามสิบแปด นครปฐม สามสิบเก้า นครนายก สี่สิบ สุโขทัย สี่สิบเอ็ด สุรินทร์ สี่สิบสอง ลพบุรี สี่สิบสาม นราธิวาส สี่สิบสี่ เชียงใหม่ สี่สิบห้า จันทบุรี สี่สิบหก ลำปางค่ะ ทั้งนี้ขอให้ทุกคนทำตามมาตรการป้องกันสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง และอย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ